จะได้แรมสิบสองความจำสองห้าหกเครื่องสีม่วงนะคะเดี๋ยว อุ้ยก็สวยอยู่นะ
อ๋อสีม่วงสวยมาก
อืมสวยอยู่เด้อ
เดี๋ยวหนูขอหนูขอถ่ายรีวิว
ได้เอาเลย
อ่า
ได้ค่ะ
อ่านถือขึ้นมาเลย สวยมาก
สีม่วง
สวยมากค่ะนั่งหน้าหนู
อืม
อ่าด้านหลังอีกรอบหนึง สวยมาก โอเค
อืม
สีสวยมาก
สีนี้ก็สวยนะ
ใช่
ใช่
หนูนึกว่าใจไม่สวย
หรือว่ามันจะม่วงจัดเลยนะแต่
ใช่ตอน
คิดว่า
มัน
แรกหนูคิดแบบนั้น
ม่วงแบบม่วง
อืมอืม
ม่วงแบบม่วงจ๋าเลยใช่ค่ะ
เหมือนม่วงแบบนั้นน่ะเออผมก็กลัวแบบนั้น
แต่สีสวยว่าสีแล้ว
โอเคค่ะเดี๋ยวลูกค้าตรวจสอบตัวเครื่องได้เลย
มันตรวจสอบเนี่ย
อืม สวยอยู่ด้วย
เออสวยดีอ่ะเฮ้ย
เกือบเกือบซื้อยี่สามแล้ววันนั้น
ร้อยยี่สิบสี่ หนูยังชอบเลยหนูก็อยากได้เหมือนกัน
วันนั้นเกือบซื้อไอ้ยี่สาม
อืม
ช่วงนั้นยังไม่ออก ดีนะอดใจอดใจไว้ทีนี้ยี่สี่ออกมาก็พอดีเลย
ร้อยยี่สิบสี่
เกือบเกือบซื้อยี่สามแล้ววันนั้น
ร้อยยี่สิบสี่
ตื่นเต้นมากเดี๋ยวออกไม่เสร็จ
เอาไปให้น้อง
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นเกิน ลูกค้าจ๋านำบัตรประชาชนมาไหมเดี๋ยวหนูออกใบเสร็จให้
สวย
ลูกค้าต้องการใบกำกับภาษีไหมคะเดี๋ยวหนูจะได้
ลูกค้าให้ทำอะไรกับตัวเครื่องบ้างคะ หรือว่าลูกค้าจะไปทำเอง
เดี๋ยวผมทำเองดีกว่าใส่แค่ซิ
ได้
โอเค
มก็พอเดี๋ยวผมซื้อซิม
ได้จ้ะ
ได้ค่ะ